สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ มาพบกับครูก้อยหมายเลขหนึ่ง
สวัสดีค่ะ มาพบกับครูกุ๊กไก่หมายเลขสิบค่ะ
สัปดาห์นี้เด็กๆยังเรียนรู้อยู่ในหน่วยน้ำใสๆกันเช่นเคยค่ะ และในสัปดาห์นี้ก็ยังมีวันสำคัญอีกหนึ่งวัน นั่นก็คือประเพณีวันลอยกระทงค่ะ
และในวันนี้ครูกุ๊กไก่และครูก้อยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้สระกันค่ะ สระที่จะเด็กๆจะได้เรียนรู้มีอยู่ด้วยกันหกตัว ได้แก่ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอุ และสระอูค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้แล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มต้นเรียนรู้ด้วยสระอะกันค่ะ คำที่มีสระอะ มีตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ มะ ระ จะ นะ และ ปะค่ะ ต่อมาเป็นสระอาค่ะ คำที่มีสระอาได้แก่ จา มา รา ตา และ นาค่ะ สระต่อไปคือสระอิค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีคำอะไรบ้าง ติ นิ ริ สิ และอิค่ะ
สระอี ตัวอย่างเช่น ปี ดี สี มี และตีค่ะ สระต่อไปนะคะ คือสระอุ ตัวอย่างเช่น คุ ตุ ปุ รุ ดุ และสระสุดท้ายนะคะ สระอู ตัวอย่างเช่น ดู ปู รู หู และคูค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้สระกันไปแล้ว วันนี้ครูกุ๊กไก่ก็มีเกมสนุกๆมาท้าทายความจำของเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเล่นกับครูกุ๊กไก่ไหมคะ ถ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ เกมเสียงฉันคือรูปใด โดยครูกุ๊กไก่จะออกเสียงสระให้เด็กๆฟัง และให้เด็กๆใช้นิ้วชี้ของตัวเอง ชี้รูปสระที่ตรงกับคำที่ครูกุ๊กไก่ออกเสียง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สระตัวที่หนึ่ง สระอะค่ะ เอ ตัวไหนกันนะ ที่เรียกว่าสระอะ ข้อที่สอง สระอา ตัวไหนกันนะ ที่เรียกว่าสระอา ข้อที่สาม สระอิ ตัวไหนกันนะ ที่เรียกว่าสระอิ ข้อที่สี่ สระอี สระอี คือตัวไหนกันนะ ข้อที่ห้า สระอุ สระอุ คือตัวไหนกันนะ ข้อสุดท้าย ข้อที่หก สระอู สระอู คือตัวไหนกันนะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การเรียนรู้สระของเราในวันนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมเอ่ย เพราะเด็กๆของคุณครูก้อยและครูกุ๊กไก่เก่งมากๆเลย
เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆค่ะในวันพรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทงครูกุ๊กไก่และครูก้อยขอเชิญชวนให้เด็กๆไปลอยกระทงกันค่ะ แต่เนื่องจากในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อาจทำให้บางพื้นที่ไม่สามารถลอยกระทงได้ แต่เด็กๆสามารถลอยกระทงอยู่ที่บ้าน หรือลอยกระทงออนไลน์ก็ได้นะคะ
แต่วันนี้ครูก้อยและครูกุ๊กไก่ต้องขอตัวลาไปขึ้นเวทีการประกวดก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ